สวัสดีครับ ผม FIFA Absolute นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนย้อนกลับนะครับ หรือว่า undo บนโปรแกรม Photoshop นะครับ คือการ undo เนี่ยหรือว่าการย้อนกลับการทำงานของเราเนี่ย มันต้องใช้อยู่แล้วนะ ในการทำงาน Photoshop เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำย้อนกลับหลาย ๆ ครั้งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราสามารถย้อนได้หลายครั้งแบบว่า 500 ครั้ง1,000 ครั้งก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยลองมากดที่ edit นะ แล้วก็มาหาคำว่า preference ล่างสุดเลย แล้วก็มาดูคำว่า general นะ กดไป เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วให้ทุกคนมาหาคำว่า performance ทุกคนดูตรงนี้นะครับ history state เราสามารถเลือกได้ตั้งได้นะครับ ว่าต้องการให้มันย้อนกลับสูงสุดได้กี่ครั้ง ก็เนาะมีตั้งแต่1,000ถึง1ครั้งเลย ส่วนตัวก็เลือก 500เนาะกำลังดี ถ้าใครได้แล้วก็กดโอเคไปครับ ตรงแถบ history เนี่ย มันก็จะย้อนกลับได้หลายครั้งและ 500 ครั้งตามที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวลองมาดูนะว่าทำยังไง เดี๋ยวผมลองพิมพ์แล้วก็เดี๋ยวลองย้อนกลับให้ดูนะครับ อย่างนี้เราพิมพ์ข้อความมาแล้ว แล้วเราลองเล่นมั่วๆก่อน นี่ layer โอเค ผมก็ขีดไปประมาณ 4-5 ครั้งเนาะ คีย์ลัดในการย้อนกลับหรือว่า undo ในการทำงานทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากด Ctrl Z เดี๋ยวลองมากดให้ดูกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะค่อยๆหายเนาะ แต่มันมีวิธีที่รวดเร็วกว่านั้นนะครับ สมมุติเราเนี่ยปาดปาดไปอย่างเงี้ย layer mask เนี่ยอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราขี้เกียจมานั่ง Ctrl Z ใช่ปะให้ทุกคนมากดที่ Windows นะครับ แล้วก็หาคำว่า History ติ๊กไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนี่ย ผมก็จัดไว้ตรงเนี้ย เราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย ทุกคน เนี่ยมันย้อนไปถึงนี่ได้เลยอะดูดิ เห็นปะโอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ มันจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากครับ หน้าต่าง History เนี่ย ทุกคนก็ลองไปใช้กันดูนะ สุดท้ายก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ และถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ